ค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ อยู่ที่บ้านของคุณแม่ไหนนะคะ แม่ไหนสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
ป้าดมันนี่สวยงามพี่น้องค่ะ เป็นจังไดแม่
ใช่ ฮะ
ฝันดีบ
ฝัน่
ได้เลขดีบ่
ก็ฝันว่าอั่น
ค่ะ
เขาเจ้ามาแบ่งครึ่งนั่นพ่อใหญ่อันหนึ่งอันเรามาส่งทาน
ค่ะ
เรามาส่งทานให้ข่อยเราว่าฝันดีดี ฝันดีแบบใด
ค่ะ
ฝันว่าเขามาแทงว่าซั่น
อืม
เลือดเต็มตนเต็มตัวอยู่
เขามาแทงจังไดแม่
เอามาแทงมีดตำเราตำเราสินะ
อ๋อเอามีดแทงนี่บ่
เออมีดมาขาเราแทงเรา
โอ้ค่ะ
เลือดไหลเต็มตัวเราอยู่
ค่ะแม่
บัดที่นี่เราฝันว่าอันคันเราฝันยามใดน่ะ เข้าตลอด มันก็ถือแต่หลายอยู่
อ๋อฝันยามใดเข้าตลอด
บัดนี้เราได้ว่าเฮ้อคือมาฝันคือมาแทงแท้เนาะว่าซั่น
ค่ะ
ตีจั่งใดล่ะว่าซั่น คันในตัวผมนี่59ปีแล้วว่า
อืม คันในตัวเพิ่นน่ะแม่นบ่
เอออายุเพิ่นน่ะ59คันมาเฮ็ดในตัวในหยังเพิ่นเห็นไหมเพิ่นได้ว่าอายุมันออกอายุ59ปี
ค่ะ ค่ะ
อาก่อนนี่ลุงมาบอก
ค่ะ
อายุลุงก็จักปีเนาะหาก่อนนี่ถูก
อืม
บัดนี้ บัดเพิ่นได้บัดโตเพิ่นได้บัดเขาเจ้ามาแทงเรานอนอยู่นาเด้
ค่ะ
นอนอยู่นา
อืม
อัน นาเรา มีแต่ป่าได้ทางออกไปทางวัด
หน้ามีแต่ปลา ผีหน้าบ่แม่
จักบ่รู้เป็น อายุเอาไอ้นาเพิ่น70ไร่พุ่นเดะ
ปาด
เพิ่นนอนเฝ้านา70ไร่
ค่ะ
บัดทีนี้ เพิ่นเลยว่าฝันจั่งสิตีจั่งใดล่ะแม่ว่าซั้น แต่เก่าผมฝันยามใดหากก่อนลุงมาก็ออกอายุลุง งวดนี้มาแทงตัวผมก็ต้องอายุผมเพิ่นเดะเนาะ อายุเพิ่น
ห้าก้อนนี่เพิ่นฝันนี่เป็นออกอายุของลุงหมายความว่าเพิ่นฝันเห็นลุงบ่ค่ะ
เออฝันเห็นลุงมา
แล้วเลขออกตัวนั้น
ได้ออกอายุลุง
ค่ะ
บัดนี้งวดนี้ฝันเห็นว่าเขามาแทงเพิ่น
ค่ะ
แทงเพิ่นนำตนนำตัวโตผมนี่ก็ บ่มีหยังเลยมีแต่อายุแล้วว่า
อายุ
อายุเท่าไหร่แล้วว่าซั้นอายุ59ว่าซั้น
59 ปี
เออก็เลยว่า
อืม
เอ้า ตายบ่ล่ะว่าซั้นโอ๊ยเลือดออกจ้นอยู่มันก็สิบ่ตายอยู่บ่ตายก็ 059เนาะข้อยว่า
อื ม
ข้อยก็ตีเพิ่นจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าก็มักอยู่เดะ
เพราะว่าคันตายนี่จะตีเป็นศูนย์ อายุนี่ 59ก็เลยตีเป็นสามตัว
059 อืมเป็น0
059
059
ปกตินี่เพิ่นฝันแม่นบ่แม่ ถ้าเพิ่นว่าเพิ่นฝัน
ถูกมาตลอดเทื่อละ30,000 20,000
โอ
หมื่น้กว่าอิหยังเลาถูกตลอดมื้อนั้นลูกชายฝันว่าลุงมา
ค่ะ อืม
ก็ถูก เพิ่นฝันก็ถูก เพิ่นมาบอก
เอาคือฝันคิวดีแท้แม่
เพิ่นมาบอกข้อยอยู่แต่ข้อยมา เพิ่นว่าข้อยว่าอั่นทางมีเก้ามีอยู่เดะ
ค่ะ
แต่ว่าเขาอั่นงวดนี้เขามาให้ เขาให้เด่นสาม
ผู้ใดให้ค่ะ
ก็เขาเจ้าเว้าว่างวดนี้เด่นสามเด้อว่าซั่นถืกๆอยู่นั่นมาบอกให้ยายฟังแต่ยายบ่
อืม
ยายก็บ่มักว่าบ่มักกะ ข้างล่างก็39ข้างบนก็59
อันนี้ในฝันบ่แม่
ก็มักเลขมักตัวหนึ่ง
อ๋อเลขมัก
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งเลขฝันเพิ่น
อ๋อตัวหนึ่งเลขฝัน
อืม
เลขฝันตัวใดแม่
เลขฝันของเพิ่นนั่น59
เลขฝัน59
เออแต่ว่าอั่น แม่หมอนั่นฝันเนาะ
ค่ะ
แต่ว่า จักสิคิวบ่คิวดอก
อืม
แม่หมอฝันนั่น
ค่ะ
หามันออกไปแล้ว51เมื่อกี้นี่เพิ่นบอกว่าเลขออกตัวเก่า15 ข้างล่าง 15
อื ม เลขนี่มันออกไปแล้ว51
อืม
แต่ว่ามันจะออกตัวเก่า
กลับมาใหม่ ตัวเก่า
จาก51จะเป็น15สั่นบ่
เป็น15บัดนี้
อ๋อเป็น15 51ออกไปแล้ว
ออกไปแล้ววันนี้ งวดนี้ออก15
ค่ะ
เลขมาตัวเก่า15เอ้า เขาเรียกว่าแม่นแม่นบ่ว่าซั่น
อืม
แต่ว่าทางข่อยมักข่อยมัก39
แม่น่ะ
มัก39
เพราะว่าอั่นมีคนมาบอกความแม่นบ่แม่ค่ะ
บัดนี้เลขกัน พ่อใหญ่นั่นมาบอกเขาแท่งน่ะ59
อื
59 กับ39เนาะ
ม
สองตัวเนาะ
ห้า
059
59กับ39แสดงว่ามันมีเลขเก่าเนาะ เลขเก่าแต่ว่าคนมาบอกแม่นี่สิมีเลข3แม่นบ่ แม่ก็เลย39แม่นบ่ค่ะของแม่
สู่อันของเขานี่059ของเฮา 39ก็มีสองตัวเท่านี้ล่ะ
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าคนตายนี่เป็นศูนย์อายุพ่อใหญ่อันนั้น59ปี
แต่ว่าเลข 59แต่ว่าอันหนึ่ง
ก็เลยเป็น 059
อัน15นี่มาตัวเก่าเพิ่นว่า
อืม
มาตัวเก่าก็ยังบ่มักเนาะ
มักบ่หา115
<laughs> เลขออกตัวเก่ายามใดเขาบ่มักจักเที่ยเดะ
โอ้บ่ซื้อเลย
อายุ68บ่เคยซื้อ00จักเที่ยจักเที่ยบ่
ค่ะ อืม
ว่ามันสิบาปว่าบ่เคยซื้อได้40ปีแล้วล่ะคือซื้อ
ค่ะ
500ได้กี่
500คือเลขเว้าเว้าเก่าคือใหม่เว้าให้ฟังนี่ล่ะเนาะ
เออ บัดหลังจากนั้นโอ้ยบ่ซื้อเลขเป๋าเลข0จักเที่ยเลย00นี่บ่ซื้อ
อืม
แต่ว่า
อ่ะบัดนี้ฮะ
เออก็ได้ซ้ำนี่ล่ะ
ก็จะเป็นนะคะเป็นความฝันเนาะแม่เนาะ ความฝันของแม่ไหนแล้วก็ได้เลขมาพร้อม
เลขมา059
ได้เลขมาใน059เป็นความฝันของคุณพ่ออะไรนะแม่
แล้วก็ เอาพ่อใหญ่กุล
ฮะ
ตะกุล
พ่อใหญ่กล เพิ่นเว้าสู่ฟัง เล่าวนี่ฝันยามใด
เอาตลอด
เข้ายามนั้น แล้วถึกมาจากงวดแล้วแม่
โอ้มันหาหกงวดเจ็ดงวดพุ่น
ฮะ 7งวดพุ่นติ
ถูกตลอดเออถูกตลอด
โอ
ถูกอยู่จั่งซั้น้ล่ะ จนเขาเจ้าไปถามเลาเนาะ
ค่ะ
งวดนี้เพิ่นก็มาอยู่เพิ่นก็บอกอยู่
เพิ่นก็เลยมาเว้าสู่แม่ฟัง ว่าเพิ่นฝันแบบนี้
นี่ฝันแบบนี้ว่า
ค่ะ
เขามาแทงเพิ่นแทงเลียดย่อยสะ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 
อืม ค่ะ
บัดทีนี้อายุเพิ่นนั่น59เนาะ
อืม
ก็สิตายตัวเลียดไหลออกหมดจนออกหมดโต
แต่ว่าในฝันนี่ตายบ่แม่
059 เพิ่นว่าก็ซ้ำมาตายนั่นล่ะ
อ๋อซ้ำว่าตายแม่นบ่
เออบ่รู้เรื่องรู้แต่ว่าเลือดไหลออก
เพราะว่า เพราะว่าแท่งนี่ก็คือเข่าเด้เนาะ
โอ้ยเลือด
แท่งนี่เลือดไหลก็แสดงว่ามันเข่า
เนาะเพิ่นก็ว่าจั่งซั้น
ค่ะ อืม
เข้าจนเต็มโต
แต่ว่าเล่าเนี่ยพ่อใหญ่กลอันนี้เราก็สิมั่นใจเนาะ
ว่าเพิ่นสิซื้อตัวนี้ล่ะ
แต่เพิ่นเว้าแล้วเพิ่นสิซื้อตัวเดียวนี่บ่แม่
เพิ่นสิซื้อตัวเดียวนี่
อืมเพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้ไป
จักก็สิบ่ซื้อแล้วบ่
บ่
เพิ่นไปสารคามอยู่เพิ่นซื้อแล้วล่ะ
ถูกมาแล้วไม่ต่ำกว่า7 งวดใช่ไหมแม่
เฮ็ดงวด
อันนี้ก็คือเลขแบบว่าที่ไปที่มาเนาะคือเพิ่นมาเว้าสู่แม่ฟังเนาะเพราะว่าเพิ่นนี่ฝันส่วนมากเพิ่นจะได้ตลอดแม่นบ่ค่ะ พี่น้องเป็นตัวเลขของ
ผมไปนั่งอยู่หันได้บ่เนี่ย
คุณแม่ไหนนะคะ ที่พ่อใหญ่กลเพิ่นมาเว้ามาเล่าสู่ฟังนะคะบัดนี้ก็เลยฝาก FC เนาะแม่เนาะนะคะบัดนี้อีแม่ฝันบ่บัดนี้
มาฝันแต่นั่นล่ะว่าเลขมาตัวเก่า15
บัดนี้ของอีแม่ฝันนะคะ
<laughs> กับ 39
เลขมาตัวเดิม
กับ39เท่านั้น39กับ15
ฝันจะได้แม่ตรงเจ้าเขาเจ้ามาบอกว่าเฮ็ดจังใด
ฮะ เอาเขาเจ้ามาบอกมานี่ ก็เลยว่าเลขสิมาตัวเก่าเด้อเพิ่นว่าตัวใด
เลข
ว่าซั่น
ค่ะ
15เอา15แบบใดมันออกไปละ51เขาเลยว่า
15 ค่ะ
มันเอาตัวเก่าว่าซั่น
ค่ะ อันนี้เป็นความฝันนะคะ ของแม่ไหนแล้วก็ของ พ่อใหญ่กลเนาะพ่อใหญ่กลเนาะ059แล้วก็ของแม่นะคะ15นะคะ กลับด้วยก็ได้51แล้วก็39ว่ะแม่
มันหันมันออกข้างบนเนาะโอ้ออกข้างล่างเนาะหาหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ แมน
บ่แม่นหักแต่พูดชุดก่อนพุ่น
แมน 51 51
เออชุดนี้มันออก50
ก็บ่แน่ได้ล่ะ มันก็อาจจะกลับมาได้เพราะว่ามัน
มันบ่แน่นอนเนาะ
50 51 15อาจจะกลับมาก็เป็นได้เนาะ
กามาก็เป็นได้
สัมภาษณ์กันนะมาอยู่นครเศรษฐ์เป็นยังไงชีวิต
บัดนี้แม่ถ้าแม่นแม่ซื้อนะแม่สิเอาตัวใดเด็ด
อย่าเฝ้า เฝ้านะ
ก็สิเอาอัน
ๆค่ะ
059กับ39
059กับ39เนาะแม่เนาะ
แต่15ก็หยอดไปนำอีดอก
<laughs>
บ่มากดอกเลขตัวเก่าแต่ค่ามาเข้า
ชีวิตมาอยู่นครเศรษฐ์เป็นยังไง
ค่ะ โอเคก็เอาตามนี้เด้อพี่น้องคันผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมนะคะลองตามของพ่อใหญ่กลเบิงซะก่อนเพราะว่าเพิ่นแม่บอกว่าเพิ่นถือมา7 งวดเนาะ
ถือเก็ดงวด
เพิ่นมาบอกก็ลองพิจารณาเบิงเนาะแม่เนาะ
ออกตัวนี้ล่ะ
ฮะ
เอาตัวนี้ล่ะ
เอาตัวนี้ละ
059นี่ล่ะ
เอาตัวนี้ละ059ค่ะ
เอาเพิ่นถือหลายเฮาก็อยากเอานำเพิ่นตัวเนาะ
ค่ะ
เพิ่นฝันคิวเนาะ
เพิ่นฟันคิว เราก็เป็นแนวทางไว้เนาะ ขอบคุณคุณแม่มากค่ะสวัสดีค่ะ
ของพ่อใหญ่
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม